กิจกรรมความเพียร ห้า ครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด Sawat Tasila รหัส หนึ่งหกเจ็ด ครับ บัดนี้วันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ สิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า นาย Sawat Tasila ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สาธุ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ สรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิตรวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆัญจะ อาทโคจตุนัง สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอต ทะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจ มัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิ โลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมย ยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาทิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโต ปาตุระหังสุ Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ohaccamanejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ภวิสสันติ เสยยะถาปิ มะยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิกิตายิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธา ภาสิสามีติเอวัมพันเตติโค เตภิกขุภควโต ปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกะมนุสมนุกัสสามิยัตถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพรัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะ สันลีนาโลมาสังหะมหังสาพิสัมพุโน โอทาตมนะ สาสุทธา วิปสัน นมนาวิลา ภิโยปัญจสเตยัตตวาวเน กาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสทา สาทวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกรุงสุตวาพุทธัสสะศาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนังอเปเกสตมัทธคุง สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุส สานะมัทธสุงอเปเกนัตมัทธคุงทิสาสภาพุตาอหุง ตันจะสัพพังอภิญญายะ ววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคา ภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมาวตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน มวนธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโน มวนธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน มวนธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคาหิโก เวปุลสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหัสสังยคานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโก โสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตรัตโทปัสสาสติ คันทัพพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานา อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน มวนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขีนันจทิสังราชาวิรุโหตปะ สาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชามหา ยสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน มวนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานา อินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปะสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โม ทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง ปุริมาทิสัง ทัตตะรัตโธ ทักขิเณนะ วิรุหะโก ปัน ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร กุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสา ทัทธันนามานา อัตถังสุวะเน กาปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกา สัทธา มายา กุเตนทุเวเกนเวเตนทุ วิภูจาวิภูโต สหจันทโนกามเสโทจะ กินนุคันทุนิกันทุจะปานาโทปะมัญโยจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพ นโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะ ติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทภาสหะ ราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัสสกา กัมภาลสสตาราคูปายคาสห ยาติพิยามุนาทาตารธาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาระหันติทิพาทิชาปะคิวิสุทธจุ จักขุ เวหาสยาเต วนะมัชฌะ ปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชา นามาสิสุปันนโตเขมมะมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุ พุทธังวิชาวชิรหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานเวคสา เวปจิตติสุกิต ติจะ ปหาราโท นะมุจีสหสตัญจะภลิปุตตานัง สัพเพเวโรจนามากา สันไนหิตวาภลิง เสนังราหูพัทธมุปาขมุง สมโยธานีพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ ยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวาอาคู มันทวลาหากาวสุนัง <coughs> วาสโวเสโท สโกปาคะ ปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชลมคิสิขาริวะ อริทกาจาโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุเลยสุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā māyā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, Tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.